สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีนะครับ แนวทางหวยลาวสามัคคีประจำวันที่ห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ หวยลาวสามัคคีจะประกาศผลทุกวันนะครับเวลาสองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ ผลออกเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ แอดให้เด่นรูปวิ่งไปที่หกกับเจ็ดนะครับ เข้าที่ตัวกลับนะครับ เจ็ดเก้านะครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันนี้นะครับวันที่ห้าธันวาคม ว่าจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางของวันที่ห้า ชุดวินนะครับก็จะมี เก้าสองแปดหกเก้านะครับชุดวิน ต่อไปก็จะมีชุดสองตัวนะครับแอดขออนุญาตจับคู่ให้นะครับ ชุดสองตัวก็จะมี สองตัวก็จะมีสองแปด สองหก สองเก้า แปดหก แปดเก้า หกเก้า เก้าเก้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่ง เด่นรูดวิ่งแอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ หลักสอง กับหลักแปดนะครับ หลักสองก็จะมีสองแปด สองหก สองเก้านะครับ หลักแปดก็จะมี แปดหก แปดเก้า สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ต่อไปก็จะมีชุดสามตัว ชุดสามตัวก็จะมี จบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุดสามตัวก็จะมี เก้าแปดสอง หกแปดสอง เก้าหกสอง แปดเก้าหก เก้าเก้าสอง เก้าเก้าหก เก้าเก้าแปด นะครับ แอดให้เด่นไปที่ เก้าแปดสอง นะครับ กับ เก้าหกสอง ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ